ทักทายสบายดีวันนี้จะพาทุกคนไปชมวัดเนาะจะไปเที่ยวเบิงวัดเบิรงเอาไปชมนํำกันสื่อถ้าผู้ใดมาวัดนี้จะมาสื่อสื่อดอกไม้สื่อเทียนเข้าไปไหว้อยู่ไหนเนาะซื้อดอกอาดอกบัวก็ได้เขาสิเข้าอันนี้เป็นวัดซี่เมืองหน้าวัดซี่เมือง เขาไปชมกันเลยงามขนาดบัรดาอาหารัดาอารามบาา้บานเขา

อ้อนาอี้เดี๋ยวเบืดึงจะเข้าไปในเบองบเแจมคุณไ้ไทอยูวัดนี้ออกมาตรวัตวได้มาเบิกเบาไม่อยากเขาเปี่ยวมาไลยกามาลาากมาไทยกามาลาวกามาคนยิบเกาหลีญี่ปุ่นวัได้มาเบ้กเบา มีลายบทไว้ได้น่าเจัาชู้มาในพระพุทธาจาชู้พระนารมณ์สิริราชค่ะว้าววัดชื่เมืองงามีวับนเฮาจะเข้าไปเสียงซุปเข้าไปในน่ก่อนตีหนังแล้วเข้าไปในก่อบ ข้างทำอิฐที่ได้มาวัดเดี๋ยวเออก,ก,กือบก่นอนจะเข้าวัดเราต้องเอาเก,ก,กือบปุ๊เกือบออกเกือบเราต้องไว้นอกไว้นอก

เยาเข้าไปในก่ะ,ะเดี๋ยวสิพากับดูสัน ฮัมไตู่กบคนบอกให้ไตู่กน่ะงามเดยยังบรายันบึงประวัดโคนบัดชิมังอกแ้ยังบรบรินสิบห้าเครฟัง ใต้น้ำเพี้ยนใหญ่ เสียงซีเสียงซูกมาแล้วนะต <c> อ <oughs> นนี้นั่นแหละจึงโบยทามันโอ๊กหมด <c oughs> มันโอ๊กมันโบ๊ก ซิมันคือมอันนี้ยุกขึ้นเนาออาทิฐานแล้วก็ยุกขึ้น ขี่คุยได้ใบทิปเป็ดชิบแตงเอามาบูชาเอาเงินใส่แล้วก็เอามันเลือกเอาไปไหว้ จะแม่สิเมืองกันโอ้เมื่อกี้ไทยล้วบนโอเข้าไปไหนี่ ท่บริจาคเพื่อสร้างบัตรลายตามศรัทธา